สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในบทที่หนึ่งเรื่องของเทคโนโลยีรอบตัวนะครับ ซึ่งในตอนที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องของความหมายของเทคโนโลยีและประโยชน์ของเทคโนโลยีไปแล้วนะครับ ในตอนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้หัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม เรื่องของเทคโนโลยีในงานอาชีพนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้ก็มีจุดประสงค์การเรียนรู้นั่นก็คืออธิบายความหมายของเทคโนโลยีและก็อธิบายประโยชน์ของเทคโนโลยีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ถ้านักเรียนลองมองไปรอบตัวนะครับ มองถึงกิจกรรมของผู้คนในสังคมเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยใช้เทคโนโลยีมากมายที่หลากหลายนะครับโดยเฉพาะถ้าเรามอง ในแง่ของการประกอบอาชีพเนี่ย ในแต่ละอาชีพก็ใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าบางคนเขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการ หาสถานที่หรือว่าตำแหน่งใช่ไหมครับ พนักงานบางคนก็อาจจะใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กในการทำงานนะครับ ในขณะที่ ร้านค้านะครับเขาอาจจะใช้ การโฆษณาประชาสัมพันธ์โดยการขึ้นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ ส่วนงานก่อสร้างเขาก็จะใช้เครนขนาดใหญ่ ในการก่อสร้างตึก นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าแต่ละคนแต่ละสาขาอาชีพต่างก็ใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกันนะครับ แม้แต่ใน สังคมเกษตรกรรมก็เหมือนกันนะครับก็มีการใช้เทคโนโลยีที่ง่ายนะครับ ตั้งแต่ ขนาดเล็ก ไม่ซับซ้อนไปจนถึงเทคโนโลยีที่ ขนาดใหญ่หรือว่ามีความสลับซับซ้อนมีมูลค่าสูงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เกษตรกรอาจจะใช้จอบซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายนะครับในการขุดดินหรือว่าเกลี่ยหน้าดินในพื้นที่ขนาดเล็กนะครับแล้วก็อาจจะใช้บัวรดน้ำหรือว่าจะใช้ สายยางในการรดน้ำนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ย เขาอาจจะต้อง นำเทคโนโลยีอื่นเข้ามาช่วยในการทำงานอย่างเช่น ใช้สปริงเกอร์ในการรดน้ำต้นไม้นะครับเพราะว่าอันนี้จะช่วยในการลดเวลาแล้วก็ลดแรงงานคน ในขณะที่เกษตรกรบางคนก็อาจจะใช้ ชุดควบคุมการรดน้ำเข้ามาช่วยนะครับ ชุดควบคุมการรดน้ำตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวชุดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันเนี้ยตัวเซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับความชื้นในดินละว่า ถ้าความชื้นในดิน มีค่าลดลงถึงระดับหนึ่งเนี่ย ตัวชุดควบคุมก็จะสั่งการให้ ระบบทำการรดน้ำต้นไม้นะครับ อันนี้ก็จะสามารถช่วยเกษตรกร ได้อย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแม้แต่อาชีพเดียวกันเนี่ย การใช้เทคโนโลยีก็มีความแตกต่างกันนะครับ ตั้งแต่เทคโนโลยีที่ง่ายไปจนถึงเทคโนโลยีที่ ยุ่งยากขึ้น มีความสลับซับซ้อนขึ้น มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองมามองที่อาชีพอื่นกันบ้างนะครับ อย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์อาจจะใช้กล้องจุลทรรศน์ในการสำรวจหรือตรวจสอบสิ่งที่มีขนาดเล็กนะครับ เล็กกว่าตาเปล่ามองเห็น เพราะฉะนั้นกล้องจุลทรรศน์ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการทำงานให้นักวิทยาศาสตร์ ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ หรือแม้แต่ชาวประมงเขาก็ใช้เรือในการออกหาปลาใช่ไหมครับ ใช้แหหรืออวนในการจับปลานะครับ ในโรงงานอุตสาหกรรมก็มีการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการผลิต นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็จะเป็นการ ลงทุนที่มูลค่าสูงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อน สูงนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าแต่ละอาชีพเขาก็ใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกันนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ตั้งแต่เทคโนโลยีที่ง่ายไปจนถึงเทคโนโลยีที่ ยุ่งยากซับซ้อนมีมูลค่าสูงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมให้นักเรียนลงมือทำเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับ กิจกรรม หนึ่งจุดสอง เนี่ย ก็จะให้นักเรียนยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่ใช้ในอาชีพต่อไปนี้มาหนึ่งอย่าง แล้วอธิบายว่าใช้เพื่อจุดประสงค์ใด ใช้แก้ปัญหาใด แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างก่อนนะครับ อย่างเช่นอาชีพชาวนาเนี่ย ยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่ใช้ก็คือจะใช้รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์ใด รถเกี่ยวนวดข้าวก็จะใช้เพื่อเกี่ยวแล้วก็นวดข้าวนะครับ ช่วยแก้ปัญหาใด ก็คือจะช่วยในการลดจำนวนแรงงานแล้วก็เวลาที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวลง และประโยชน์ที่ทำให้การทำงานนั้นดีขึ้น ก็คือว่า สามารถเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็นวดข้าวในคราวเดียวกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ กิจกรรมนี้ครับ ทีนี้ อาชีพที่ให้นักเรียนได้ลองทำก็คือ อาชีพ ร้านขายน้ำผลไม้ปั่นนะครับ นักเรียนก็น่าจะเคยไปซื้อน้ำผลไม้ปั่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่ใช้ในร้านขายน้ำผลไม้ปั่นดูว่า มีอะไรนะครับ แล้วก็ลองตอบคำถามเหล่านี้ดูนะครับ โดยที่ นักเรียนเดี๋ยว ถ้าครูให้ ลงมือทำเนี่ยนักเรียนก็ ใช้วิธีกดปุ่มพักนะครับ เพื่อพักทำกิจกรรม แล้วก็จากนั้นก็ ทำกิจกรรมโดยอาจจะใช้ ดินสอหรือปากกานะครับ ลองจดลงในสมุดดูนะครับ โดย ใช้ตัวอย่างจากตารางที่เห็นนี้นะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะครับ ก็ให้นักเรียนกดปุ่ม play นะเพื่อที่จะเรียนรู้ในเรื่องต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมทำกิจกรรมแล้ว กดพักได้เลยครับ นักเรียนน่าจะทำกิจกรรมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมายกตัวอย่าง เทคโนโลยีในร้านขายน้ำผลไม้ปั่นมาสักหนึ่งอย่างดูนะครับ ครูจะยกตัวอย่างเป็นเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นนี้ใช้เพื่อจุดประสงค์ใดนะครับ ก็คือทำให้ผลไม้มีขนาดเล็กลงจนละเอียดใช่ไหมครับ ช่วยแก้ปัญหาอะไรก็คือทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานในการทำน้ำผลไม้ปั่น และประโยชน์ที่ทำให้การทำงานนั้นดีขึ้นล่ะ ก็คือ ทำให้ผลิตน้ำผลไม้ปั่นได้ทันตามความต้องการของผู้ซื้อ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ให้เรียนได้ทำครับ ทีนี้จากที่เราได้เรียนรู้มาในเรื่องของเทคโนโลยีในงานอาชีพเนี่ย เราก็ได้เรียนรู้ว่า ในการทำงานหรือการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนั้น ล้วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีโดยเฉพาะ การประกอบอาชีพต่างๆเนี่ย ก็จะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเทคโนโลยีตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนั้นช่วยให้การทำงานหรือการทำกิจกรรมต่างๆสะดวกหรือมีประสิทธิภาพมากขึ้นเอง เพราะฉะนั้นจากที่นักเรียนได้ เรียนรู้ในตอนที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องของความหมายแล้วก็ประโยชน์ของเทคโนโลยีนะครับ รวมทั้งตอนนี้จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีในงานอาชีพเนี่ย เราก็พอจะสรุปรวมกันได้นะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีว่าเทคโนโลยีนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างหรือพัฒนาขึ้น ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการ เพื่อแก้ปัญหาสนองความต้องการ หรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาถึงกิจกรรมท้ายบทแล้วนะครับ ครูก็จะมีสถานการณ์ให้นะครับ ให้นักเรียน แก้ปัญหาตาม สถานการณ์ต่อไปนี้นะครับ สถานการณ์นี้ก็มีว่า โปลิสต้องการปลูกผักทานเองนะครับ แต่ว่าที่พักของโปลิสเนี่ยมีพื้นที่จำกัด บริเวณที่จะปลูกผักได้นั้นมีขนาด ประมาณ หนึ่ง เมตรคูณ สาม เมตร ถ้านักเรียนเป็นโปลิสนักเรียนจะปลูกผักอะไร แล้วก็จะออกแบบแปลงผักอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะให้นักเรียนทำก็คือข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนวาดภาพแปลงปลูกผักที่นักเรียนจะสร้างนะครับ แล้วก็ให้บอกส่วนประกอบของแปลงผักของนักเรียนด้วยนะครับ ข้อที่สองก็คือ ในแปลงปลูกผักของนักเรียนเนี่ยสิ่งใดเป็นเทคโนโลยี สิ่งใดที่ไม่เป็นเทคโนโลยีนะครับ ให้ระบุมา แล้วก็บอกด้วยว่าเพราะเหตุใดนะครับ แล้วก็สิ่งนั้นมีประโยชน์อย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมท้ายบทที่ให้นักเรียนได้ทำนะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดเอกสาร กิจกรรมท้ายบทได้จากไฟล์แนบนะครับ สำหรับในวิดีทัศน์ในตอนนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ